สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับชีกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นเลยว่าชีมีการทำ how to ในงบประมาณไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีคิดว่าชีอยากจะมารีวิวเครื่องสำอางราคาหลักสิบที่ชีซื้อมาบ้างนะคะว่าแต่ละตัวจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยชีมีการจัดเก๊ะไว้เก๊ะหนึ่งนะคะสำหรับเครื่องสำอางราคาหลักสิบแบบนี้นะ เครื่องสำอางในนี้ชีมั่นใจเลยว่าจะไม่เกิน สามพัน แน่นอน เพราะว่าแต่ละตัวคือถูกมากจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าตัวไหนดีตัวไหนเด็ดอยากดูชีรีวิวนะคะ ก็ไปชมกันเลย ตอนนี้นะคะชีก็ทำการแยกประเภทของเครื่องสำอางกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวชีจะมาพูดเป็นหมวดหมู่เลยละกันค่ะ พูดถึงอย่างแรกกันเลยนะคะ ก็คือในส่วนของรองพื้นค่ะ ซึ่งรองพื้นเนี่ยชีมี สอง ยี่ห้อด้วยกันนะคะ เป็นของ Mistine กับของ เอ ซี Makeup นะคะ ที่ชีซื้อมาจากร้านร้อยเยนที่ญี่ปุ่นนะ ซึ่ง สอง ตัวนี้นี่คุณภาพดีมาก คือดีเกินราคาจริงๆอะอย่างของ Mistine เนี่ย ห้าสิบเก้า บาท ซึ่งชีแต่งให้ดูในลุคกันไปแล้วนะคะ ก็มาดูในส่วนของแป้งเลยนะคะ แป้งก็มีเท่านี้ นี่ อันนี้ก็คือแป้งพับของบูเต้นะคะ จะเห็นกันที่ชีใช้ในคลิปไปเยอะแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นของเซรีน่านะคะ มันราคา หนึ่งร้อย บาท กับรู้สึกว่าเฉยๆ เพราะว่ามันให้ลุคที่ดูหนาจนเกินไปอ่ะแบบชีก็เลยไม่ค่อยชอบตัวนี้ แล้วก็ใช้ก็เป็นคราบด้วยนะคะ แป้ง หกสิบ บาทที่ชีเคยใช้ไปแล้ว ตัวนี้ก็จะบางเบามากๆ คือบางทีมันก็เบาไป กับอีตัวนี้ไอตัวนี้ก็หนาไปนะคะ เป็นแป้งฝุ่นของซีจันซึ่งตัวนี้ดีมากๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นกระปุกเล็กนะคะ ในราคา สามสิบเก้า บาทค่ะ เป็นแป้งพับของ โทพลัส นะคะ ซึ่งชีซื้อมาจากร้านเจฟฟี่ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็เลยแบบ เอ้ยกะว่าซื้อมาลองเล่นไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีสีเบอร์สองด้วยนะคะ เป็นแป้งพับของ เอ็ม ที ไอ ซึ่งชีใช้ตั้งแต่แบบสมัยเรียนแล้วนะ ยังไม่หมดสักทีเลย ก็ยังคงเก็บไว้อยู่ในเกะนี้เนาะนะคะ เรามาดูกันที่อายแชโดว์กันบ้าง ซึ่งอายแชโดว์ชีมีเยอะมากเลยนะ ขอพูดทีละตัวเลยกันเนาะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของซาชานะคะ ซึ่งชีซื้อมาสองสีด้วยกัน ตัวนี้ซื้อมาจากโรบินสันในราคาตลับละ หกสิบ บาทนะคะ แล้วมันก็คุณภาพดี อีกอันนึงนะคะที่ชีซื้อมาจากโรบินสันที่เดียวกันนะคะ ก็คือ palette เล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นอายแชโดว์แต่งตาสีสี ซึ่งตัวนี้ชีเคยใช้ในลุคเอ่อแต่งหน้า smoky จัดเต็มกันไปแล้วนะคะ เนื้อสีถือว่าดีเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็น่ารักมุงมิงมาก อันนี้ชีซื้อมาจากร้านโคโมโนยะที่เซ็นทรัลอีสต์วิวนะคะ นี่ โอ้โห แน่นมาก แต่ว่าสำหรับคนที่แบบจะต้องไปงานธีมสีสันอย่างเงี้ยชีว่าซื้ออย่างนี้มาแล้วคุ้มกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราซื้ออายแชโดว์ตลับแพงๆ เราซื้อสีสันมา ส่วนมากไม่ค่อยได้หยิบใช้ อันนี้จริงๆนะ ก็อีกอันนึงนะคะ ตัวนี้เป็นของ เค เอ็ม เอ นะคะ คือชีใช้ตั้งแต่เริ่มแต่งหน้า เป็นอายแชโดว์สีสีที่สวยมาก เป็นเนื้อด้าน แล้วก็มีเนื้อ shimmer ที่แบบดีงามมาก ชอบมาก แล้วแอบมีโผล่ palette ของ เอ็ม ที ไอ นิดนึงนะคะ แต่ว่า เอ็ม ที ไอ เนี่ยมันก็ไม่ถึงกับว่าราคาถูกมากขนาดนั้น คือจะบอกว่า เอ็ม ที ไอ แต่ก่อนนะราคาถูกมากและคุณภาพดีมาก แต่ปัจจุบันนี้คุณภาพก็ดี แต่ว่าราคาเขา up ขึ้นไปเยอะมาก เยอะจนแบบชีไปดูแบรนด์อื่นที่ราคาเท่านี้ดีกว่า รู้สึกว่าอายแชโดว์ที่มันเป็นยี่ห้อของโคโมโนยะไม่ดีหมดเลย เพราะว่าสีไม่ติดเลยนะคะ สีแบบเบามากๆ ใสมากๆ ถ้าเกิดว่าคนชอบใสๆก็จะโอเค แต่ว่าใครที่ชอบแบบติดแน่นนะ ข้ามไปได้เลยนะ มาดูอายแชโดว์ของ Sivanna Color กันบ้างนะคะ ซึ่งชีมีสองตัวนี้ อันนี้ชีซื้อมานานมากๆแล้วอะลองมาเจออันนี้คือแบบต้องอยากลองอยากซื้อจริงๆ เพราะว่าดูสีสิคะ สีมันเหมือนแบบเออ nude palette ของ Maybelline ปะ ทุกอย่างมันคล้ายกันมาก แล้วชีว่าเนื้อสีมันดีมากๆด้วยนะคะ แต่ว่า อายแชโดว์ของ Sivanna Color เนี่ยเขาพัฒนาสูตรให้มันดีขึ้น อยากจะบอกเลยนะคะว่าสำหรับพวกอายแชโดว์ที่ราคาไม่สูงมากอะแนะนำว่าถ้าเกิดว่ามีงบนะ ให้ซื้ออายแชโดว์ base มาเลย เพราะว่าอายแชโดว์ของเราติดทนนานมากขึ้น แล้วก็สีชัดมากขึ้นมันเห็นผลมากๆนะคะ ซึ่งอายแชโดว์ base ที่ชีแนะนำและราคาถูกนะคะ ก็คือของ Essence อันนี้ก็ดีนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นแบบมีสีก็ได้ ซึ่งอันนี้เป็นของชีเองนะ เป็น Perfect Shadow อย่างนี้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีสีสำหรับคนที่แบบชอบแต่งตาสีน้ำตาลอย่างเงี้ยก็ซื้อสีน้ำตาลทาตัวนี้ไปก่อนแล้วก็ทาอายแชโดว์ทับอีกทีนึง มันจะแบบติดแน่นและสีสวยมากขึ้น มีอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือของนีคาร่าซึ่งตัวนี้เนี่ยชีเคยแต่งหน้าใน How to Look คุณหนูดูแพงไปแล้ว แต่ว่าเนื้อสีชีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันบางไปสักนิดนึงนะ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบยังไง ถ้าลุคธรรมชาติก็จัดอันนี้นึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น pigment นะคะ ที่ชีซื้อมาในราคาแบบไม่ถึงร้อยประมาณ แปดสิบ เนื้อสีสวย แต่ว่าสีมันไม่ค่อยติดทนนะคะ พอทาลงไปแล้วมันก็ร่วงของ ทเวลฟ plus นี้นะคะ ซื้อจาก Eveandboy คือมันดีมาก ตัวนี้คือคุ้มแบบคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไง มันมีอายแชโดว์หกสี ซึ่งเป็นโทนสีน้ำตาล โทนสีเทา โทนสีพาสเทล แล้วก็แบบมีที่ปัดแก้มด้วย คือมันสวยมาก จากนั้นก็มาดูพวกดินสอเขียนขอบตาหรือว่าเขียนคิ้วกันบ้างนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น palette เขียนคิ้วของ Mistine ซึ่งชีมองว่ามันเขียนคิ้วก็ได้ แล้วก็ shading ก็ได้ ราคาประมาณเกือบหนึ่งร้อยอะค่ะ ซึ่งมันดีมากนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นมาสคาร่าสามสิบบาท ที่ซื้อมาจากเอ่อญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้เลย มีอันนี้ที่ work แต่ไม่ผลิตแล้ว แล้วก็ตัวนี้ที่ไม่ work นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่พูดไปว่า fail แล้วเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นดินสอเขียนขอบตานะคะที่เป็นแบบดินสอแขก ซึ่งสีแบบดำสนิทมาก แต่ว่าข้อเสียคือมันจะแข็งสักนิดนึงนะตัวนี้ที่เขียนขอบตาของไดโซที่ไม่ค่อย work นะ แล้วก็ที่เขียนคิ้วของ Ashley นะคะ แล้วก็ที่เขียนคิ้วของไดโซนะคะ ก็มาดูในส่วนของ blush on กันบ้างนะคะ ขอพูดที่มันเป็นแป้งก่อนละกันอ่ะนี่ก็เป็นเนื้อ matte คือจะบอกว่าที่ปัดแก้มเนื้อ matte ราคาถูกหายากมาก เพราะว่าส่วนมากมันจะแบบมี shimmer มีอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้มันจะใส่มาทำไมนะ เนื้อ matte มันก็ดีอยู่แล้วไหมนะยี่ห้อนี้ราคา ห้าสิบเก้า บาท ซื้อมาจาก Victory Mall ที่อนุสาวรีย์นะคะ แล้วก็ก็มีแปรงมีกระจกให้ด้วย มันคุ้มเนาะนี่ชีซื้อจากหน้ารามนะคะ ก็เป็นเอ่อที่ปัดแก้มที่มีไฮไลท์แบบวาวๆสักนิดนึง ซึ่งตัวนี้ปัดแล้วก็ดูแบบพ็อปขึ้นมาดีนะ แต่ว่าสีมันจะไม่ติดทนเท่าตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้ หกสิบ บาท ซื้อจากโคโมโนยะคือให้ลุคที่ดูแบบธรรมชาติเกินไปเลยรู้สึกเฉยๆมากๆนะคะมาจากไดโซซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น cream blush นะคะ ที่ชีแต่งหน้าในลุค summer ไปให้ดูแล้ว แต่ว่าสีสวยติดไม่ทนนานนะ แป๊บเดียวมันก็หาย อีกอันนึงนะคะที่เป็น mineral brush นะคะของไดโซตัวนี้สีสวยมาก ติดทน ติดชัด มันอาจจะเป็นผงสักนิดนึงนะ ต้องใช้ระวัง แล้วก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น mineral brush เหมือนกันนะคะ แต่ว่าชีซื้อมาจากโรบินสัน ซึ่งตัวนี้สีมันจะไม่ชัดเท่าตัวเมื่อกี้นะคะ แต่ว่ามันก็จะได้ลุคที่ดูนัวๆ แล้วก็สองอันนี้จะมี glitter นิดนึงนะคะ ที่ปัดแก้มของ ทเวลฟ plus ซึ่งสีแบบน่ารักมากเลยอะเป็นสีแบบชมพูอย่างเงี้ย ใช้ได้บ่อยมากเลยนะคะ สีมันจะคล้ายๆกับของ Maybelline ที่ชีมีนะคะ ตัวนี้ชีเพิ่งซื้อมาตัวนี้ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะ ก็เลยขอหยิบมาอยู่ในลิ้นชักนี้นะคะ นี่ สีมันคล้ายกันมากเลยเห็นปะตัวนี้คุ้มค่ากว่านะคะ แต่ของ Maybelline มันก็ได้แบรนด์ที่ดังกว่าเนาะของ bronzer กันบ้างนะคะเป็นสิ่งที่ชีชื่นชอบมากที่สุดเลยนะคะอ่ะก็จะมีของ Sivanna นะคะ แล้วก็ โอ ดี บี โอ ซึ่ง สอง ตัวนี้ถามว่าชอบตัวไหนมากกว่า ชีชอบ โอ ดี บี โอ มากกว่านะคะ ในส่วนของเครื่องสำอางทุกอย่าง ชีรู้สึกว่า โอ ดี บี โอ มันจะให้สีที่ชัดกว่านะคะ แล้วก็ติดทนมากกว่า แต่ซีวานาเนี่ยมันจะมีสีให้เลือกเยอะกว่าหลากหลายมากกว่า แล้วก็หาซื้อง่ายมากกว่าด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็น สาม สีแบบนี้ มีทั้ง highlight shading แล้วก็ปัดแก้มนะคะ ซึ่งชีมองว่าตัวนี้ไฮไลท์กับ shading โอเคนะคะ แต่ว่าที่ปัดแก้มสีมันอ่อนมาก สีเบาแบบเบามากอ่ะ อาจจะต้องใช้แบบตัวอื่นช่วยด้วยนะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคแหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นของ โอ ดี บี โอ อ่า ซึ่งตัวนี้ก็สีชัดสวยมาก เป็นสีที่สวยมาก แล้วก็เหมาะกับคนผิวแทนด้วยนะคะ เพราะว่าสีมันเข้ม แล้วก็แบบมัน bronzer หน้าได้ดีนะคะ แล้วก็มีกลิ่นอ่อนๆด้วย ถ้าเกิดว่าใครแพ้น้ำหอมอาจจะต้องมองข้ามไปนะคะ อันนึงนะคะก็เป็นของโคโมโนยะ ซึ่งอันนี้ fail มาก เพราะว่าสีมันแบบเป็น bronzer ที่ปัดแล้วไม่ขึ้น แถมเป็น bronzer ที่ติดส้มนะคะ แล้วก็เนื้อมันเป็นผงมากๆเลยคือลิปค่ะ ซึ่งลิปอันนี้ก็จะเป็นแบบดินสอ liner ของเมลินดานะคะ ซึ่งตัวเนี้ยจำได้ว่าราคาไม่ถูก แต่ว่าเนื้อสีเขาก็แน่นดี แน่นจริง คือจะบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยแบรนด์เมลินดาเนี่ยมันราคาถูกมาก ปัจจุบันนี้ชีรู้สึกว่าเขาขยับแบรนด์ให้ดูแพงขึ้น แต่ว่าของเขาก็มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ ก็แบบอยากให้นางถูกเหมือนเดิมนะ ก็จะมี tint นะคะของ Utip Gloss ของ Daiso นะคะ ซึ่งตัวนี้ไม่ work ที่ลิป matte ของซิวนานะ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน เป็นลิปที่ชีเคยพูดไปแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นลิป crayon นะคะ สามสิบ บาทที่เป็นลิปที่ดีมาก เดี๋ยวไว้จะมาพูดให้ฟังกันนะคะ ก็จะมีลิป สิบ บาทอีกเพียบเลยนะคะ ก็มี gloss ตัวนี้นะคะ หกสิบ บาท ตัวนี้ลองใช้ไปแล้ว แต่ว่าไม่กล้าทิ้งปลอก เพราะว่าเผื่อมาทำคลิปแล้วเพื่อนๆจะได้เห็นว่าหน้าตามันเป็นยังไงเนาะ และนี่นะคะก็คือการรีวิวเครื่องสำอางในราคาหลักสิบของชีนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นเลยว่าตัวไหนชีชอบหรือว่าไม่ชอบยังไง แต่ว่าชีขอบอกเลยนะคะว่าของถูกและดีเนี่ยก็มีอยู่เยอะ แต่ของถูกและพังก็มีอยู่จริงนะคะ ซึ่งก็พยายามจะบอกข้อดีแล้วก็ข้อเสียของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจของเพื่อนละกันสำหรับวันนี้เนี่ยชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย